สบายดีพี่น้อง แม่หมอนก็ไปตลาดมาเด้อพี่น้องเด้อ ได้เนื้อ 2 กิโล สิมาเฮ็ดอันเนื้อแดดเดียว ทอดกินแหน่ 150,000 กีบ ก็ประมาณ 200 กว่าบาทนี่แหละ อันนี้นะ 200 กว่าบาทเป็นเงินบาท เห็นว่ามันก็เป็นซี้นพื้นท้องพื้นหยังนั่นแหละเนาะ ก็พอกินได้ นั่นเด้ มีเพี้ยมีบีให้ แล้วก็มาได้ปลาทูโลหนึ่ง 30,000 60 บาท 30,000 กีบ 60 บาท ก็ได้องุ่นมาสู่หลานลุงกิน ครึ่งกิโล กายครึ่งนะ 7 ขีด 49,000 49,000 กีบ กับ 80 กว่าบาทนี่แหละ นี่ก็มะเขือ 10,000 กีบ 20 บาทพี่น้อง แล้วก็ได้น้ำยาปรับผ้านุ่มมาไว้ให้ลูกชายซักผ้า เพิ่นก็ซักผ้าให้แม่พร้อมได้ เสื้อของแม่ สิ้นเสื้อแม่ อิหยังเพิ่นซักให้แม่เมิดได้ ถ้าเบิ้นนะ ลูกชายข่อยนะ เอาไว้ในตู้นะ ก็ปั่นให้อีแม่ไว้ในตู้แล้วเด้อ เครื่องเปื้อนเจ้า เพิ่นบอกข่อยเด้ เฮาสิปั่นให้ ซักให้ ลูกชายข่อยซักให้แม่ได้ นี่ก็ได้อันคอลลาเจนเด้อพี่น้อง คอลลาเจนนางมนต์เอามาให้ แม่หมอนสั่งคอลลาเจน ซื้อสองแถมหนึ่ง บำรุงกระดูก บำรุงสุขภาพ คอลลาเจนของอันแม่พิสมัยเพิ่นโฆษณาหั้นนะ ดาราหั้นนะ เพิ่นโฆษณาฮะ เอามากินลองเบิ่ง เพิ่นว่าบำรุงผิว บำรุงเส้นผม บำรุงเล็บ บำรุงสุขภาพ บำรุงกระดูก ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กย่างไปเพิ่นว่า ได้จะมากินลองเบิ่ง นี่ก็น้ำส้มซื้อมาไว้กิน แม่หมอนกินได้แต่น้ำอันนี้แหละ เป๊ปซอกเป๊ปซี่ น้ำโค้กน้ำหยังแม่หมอนก็บ่กินดอก กินได้แต่น้ำอันนี้ น้ำส้มนี่ กินน้ำมะพร้าว อันนี้ก็ได้ น้ำมะพร้าวถุงหนึ่ง 25 บาท แค่นี้แม่หมอนไปตลาดได้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
สบายดีจ้าป้าลุง เบิดสู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้ก็มากินองุ่น
มา มากินองุ่นนำกันพี่น้อง <laughs> ไปตลาดไปเลยยังได้หมากไม้มาสู่หลานกิน สู่น้องลุงกิน มาเด้อ สบายดีเด้อ มาทุกผู้ทุกคนเด้อ กินองุ่นนำแม่เด้อ
เจ้าบ่ได้ซิมมึง
ชิมอยู่ มันก็ มันบ่หวานแท้นะ แบบว่า แบบ หน่วยหวานกับหวานนะ
มันหนึ่งก่อน
หวาน มันหน่อย
หน่วยเขากินนะ
หวานบ่
อีกครึ่งหนึ่งหวานอีกครึ่งหนึ่งส้ม
เออ มีทองบ่นะ ทองไหม มากินองุ่นทอง มากินองุ่นมา มาไหม กินองุ่นนะแม่นี่ไหมแม่ เอิ้นกินพี่น้องเอ้ย อีตนสงสาร กำพร้ากำพร้อย เฮ็ดจั่งใด
ไม่ใหญ่เลยนะ
คือสาดเพิ่นคือสาดโต
มันคือหยำบ่ได้บ่เปลือก
มาแม่ลา มาแม่ แม่น้ำหมากอีหยังอะนะ
หมากชมพู่
นี่เห็นปะ กินผลไม้นี่ผิว
บางทีกาบาไปเด็ดดอกมันมากินน้ำหวาน
เด็ดดอกมันก็บ่เป็นหมากมันแหละ ไปเด็ดดอก
แล้วก็ไปเด็ดดอกมัน ชาเขาเด็ดมากิน กินเอา กินเอาเกือบเบิดต้น กินน้ำหวานมัน
กินหลายๆ ผลไม้ ผิวพรรณดี ผิวใส
มันมักกินขนมมักเลย
ผิวบ่แห้ง
แต่เก่าเขาดำเลย
ม่านมาเด้เดี๋ยวนี้ ม่านขาวมาไหนเด้ บ่ดำเลย พวกมันดำดำ ม่านมาเลย
มันคือหยำบ่ได้
เราก็ยำกินแบบนี้วะ กองไว้นี่ ไปกินเปลือกมัน ยำกินในทางในมันก็ยากแล้ว
กินบ่ได้ ปกติอะ องุ่นมันกินเปลือกได้บ่เนี่ย
มันเป็นไง หวานหน่อย หวาน พวงอันเดียว พวงเดียวพัดมีหมากส้มหมากหวานพี่น้อง มันก็เป็นแนวนี้ปะ
หมากอีกครึ่งหนึ่งหวานก็มี อีกครึ่งหนึ่งส้มก็มี
มีกันหน่วยส้มหน่วยหวาน โลหนึ่ง 70,000 กีบ โล 100 กว่าบาท
ก็ว่าแปลกแท้ เอาแต่หมากครึ่งหนึ่งหวานอีกครึ่งหนึ่งส้ม
วิตามินซี มีรสสมรสหวานธาตุของคนนะ มีขมมีสมมีหวาน
มีครับ
มันเป็นวิตามิน B12 B6 B1 ผสมกัน
น้องบีหกก็มี
วิตามิน B6 B12 B1 กินเข้าไปมันเป็นบำรุง นี่สมหน่อยนี่ หน่อยนี่สมกโม
อืม
ต้นอันเดียวกันเงา พ่วงเดียวกันมีหมากสมหมากหวานก็เป็นอะไรวะ
เขาก็ได้กินแต่หมากอีโฟน
หวาน หน่อยนี่หวาน
เขาจะกินแต่หมากตัวมันเครื่องหนึ่งหวานอีกเครื่องหนึ่งสม
เจ้าฮะ
อืม
<laughs> เครื่องหนึ่งสมเครื่องหนึ่งหวาน
อืม ได้กินแต่แบบนี้ ยิบเอา
ไปใช่เด้เตเต้
จบ
เอา8 นาทีก็พอเถอะเจ้าจ้ะ
เดี๋ยวเราจะเป็น หานาที ออกไปใช่ เปลือกมันยังหวานกว่า
มานั่งบรรยากาศสดใสพี่น้อง แปลงแปลนเรียบร้อยแล้วก็โต๊ะมาตั้ง มุมดีเย็นห่มมานี่ สบายสวัสดีเลยบาทนี่ <laughs> อันนี้เลยไม่ได้อยู่หลังบ้านหลังบ้านอยู่เนาะ
อืม
บรรณาบ้านผมมีใครอยากออกมานั่ง
อืม
นั่งอยู่นี่เย็นเย็นเนี่ย
เขาบอกมันร้อนว่ะ
เย็นเลยจังอยู่ห่มต้นตะกบนี่
อืม
อยู่ทางหลังบ้านเป็นอายถั่วๆเลย
อืม
อายนะอายสังกะสี
อืม ทางนี้ผัว ห่มหมอกตะกบเด้ ต่อตอนกลางคืนต้นไม้มันมามันแบบเก็บความเย็นแน่
อันนี้เย็นธรรมชาติในลมพัดเย็นจ่อยๆ
อืม
นั่งสบาย ทิวทัศน์งาม
ต้นไม้หดมือ
หดกูหมดแล้ว
อันน่ะออกดอกอ่ะบ้าน
มื้อแลงก็หดอีกเด้อ
โดย
หดมื้อเช้ามื้อแลงมันแห้งเดี๋ยวนี้มันแดดแห้ง หดมื้อเช้ามื้อแลงใบตัวใดมันหาวนะดึงออก ใบตัวมันตายนะรีออก
ฮะ
เอาแต่ใบเขียวเมียนแต่ใบเขียว
เฮาสิดึงออกเพราะว่าสิออกมาเบิดต้น
บ่เจ้าก็จับเลยของเจ้าบ่จับเจ้าบ่จับต้นมันไว้เจ้าก็รีลงจังซี่ มือหนึ่งจับมือหนึ่งรี
จักต้นนั่นนี่สิมีนอนอยู่นี่ บ่งก็เล่นน่ะ แต่เก่าแล้วมีหลายเลย
ดอกคุดอันนี้นะ กกดอกคุด
ดอกมันหอม บ่งก็เล่น
หอมเลยจ้ะ
มักเดือนมันจะมีดกเลย 7 นาที
หน่วยนี่หวาน เออ แปลกเว้ย นี่หน่วยสมหน่วยหวาน
เขายำกินแต่เปลือกมัน ยำกินน้ำมัน ยำกินน้ำในเปลือก หวาน
ทมทุทีบนะหมดที่ตึกบัดน้องยางมาหลินนี่หมดตึกน้องเลย กองเสนี่ไปฮุบถิ่มภาคนอกพุ้น แล้วแม่เคยยางมาหลินแถวนี่ หมดแดงไผ่กัดตีนน้อง
เพิ่นบ่ค่อยย่างมาเด้อ ประเด็นมันหก
หาหมากไม้กินยาก อยู่บ้านมันคืออยู่หมกพี่น้อง อยู่หมกหมากไม้หยังก็มีเบิด
ก็เป็นกัน
แซ่บ อันนี้นะเพื่อเพิ่นจะฮอดพี่นะก็หลายมื้อแล้วฮอดพี่นะมันก็เลยบ่แซ่บ
อันนี้องุ่นไทยหรือองุ่น
องุ่นบ้านเฮาก็มี
แบบนี้เนาะ
อยู่ทางปากเซใต้ เขาปลูก คลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ซับสไครบ์ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า บาย